หมายของการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ณ ตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์เป็นปกติ ตลอดเวลา รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ไม่ซ้ำ รวมธรรม รวมธาตุ แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดทุกธรรม พัฒนาปรับปรุง เกิดเป็น ธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ประกอบเป็น ส่วนร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชาวศิวิไล กัลยาณมิตรบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชุมชนสังคม ประเทศ ยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ปกติของทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด เพื่อ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการ รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด สร้างความละเอียด ผ่องใส ให้นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ดำรงความเป็นยังอยู่ มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เป็นไปอย่าง เป็นปกติของรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม เกิดการประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมกันอยู่เป็นพี่น้อง เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงความเป็นยังอยู่ ที่อยู่ในสภาวะปกติ รู้เห็น ถึงการดำรงอยู่ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ปรับปรุงสร้างความละเอียดผ่องใส ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม ให้ดำรงความเป็นปกติ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ สภาวะ ที่ กิเลสโลภโกรธหลง ล่อลวง ยั่วยวนเล่ห์เหลี่ยม ให้ทอดทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทาสรับใช้กิเลส ใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส อยู่ในสภาพของ ผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่อาจหาญร่าเริง ในธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สับสน ไม่ มั่น ในบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวง เล่ห์เหลี่ยมยั่วยวน ให้ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย กิเลส อยู่อย่างผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวงจากกิเลส ทำให้ อยู่ในสภาวะปกติที่กิเลส บังคับควบคุมสั่งการ ไม่ให้มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่ได้รักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสให้รวบรวม รักษากิเลส อยู่ในสภาวะ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ดังปรากฏในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่บางส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ถูกกิเลสล่อลวงให้รวบรวมรักษากิเลส กิเลสล่อลวง ให้ศรัทธาเลื่อมใส ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส อยู่อย่างโลภโกรธหลง ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ไม่รู้ ถึงที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ของแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ไม่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริง ของ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มากกว่ากิเลส ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลส หลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ให้ รักษารวบรวมแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ เป็นแผนผัง สำเร็จ อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ที่รวมกัน เป็นกระแสธรรมกิเลส ไหลเวียนเชื่อมโยงทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความละเอียด ผ่องใส มากขึ้นตลอดเวลา รู้เห็น ความละเอียด ในทุกระดับ ของธรรมทั้งหมด มากขึ้น รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ทั้งที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุด ของอนาคต ที่อยู่ในศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ถูกดึงดูดบอกเกิดจากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความสุข ความสำเร็จ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ รักษารวบรวม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดผลรวม ของการขยายนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุม เข้าสู่พื้นที่นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ได้ถึง ธรรมกิเลส ที่เพิ่มมากขึ้น ที่เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่มากขึ้น ที่ถูกค้นพบ ด้วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างความละเอียดผ่องใส มากขึ้น รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบัน ที่สุดในอนาคต ที่ปรับปรุงความละเอียดอยู่ตลอดเวลา พัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นปกติ ที่ เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ สร้างความละเอียด ผ่องใส ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รู้เห็น ถึงธรรมทั้งหมด มากขึ้น เป็นความก้าวหน้า ของการสร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตรบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้เรา รับรู้ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ สร้าง กัลยาณมิตร สร้าง ชาวศิวิไล สร้างชุมชนสังคมประเทศยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างปกติของทานศีลสมาธิ ดำรงอยู่อย่างเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ปรับปรุงพัฒนา เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงอย่างสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร